วันนี้วันที่ 2 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็จะมีการถวายการอุปถัมภ์แก่พระสงฆ์ ซึ่งเป็นผู้บริหาร พระคณาจารย์พระเจ้าหน้าที่พระนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่ง <coughs> การถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลนั้น ทางมหาวิทยาลัยได้ถือปฏิบัติเป็นระยะเวลาตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นมา เป็นปีหลังจากที่ย้ายที่ทำการจากมหาจุฬาวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์กรุงเทพมหานคร มหาจุฬาหน่วยวิทยาบริการ วัดศรีสุดารามเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร มาอยู่ที่ <coughs> ศูนย์กลางปัจจุบันคือที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวังน้อยอยุธยา <coughs> ภัตตาหารต่างๆนั้นก็ส่วนหนึ่งก็เป็นงบประมาณจากทางมหาวิทยาลัย ถ้าบางส่วนไม่เพียงพอก็จะสลับกัน โดยคณะท่านเจ้าภาพ โดยคณะท่านเจ้าภาพจากจุดต่างๆ <coughs> ทั่วประเทศ บรรยากาศอย่างที่ท่านสาธุชนได้เห็นอยู่ขณะนี้ เป็นบรรยากาศของคณะท่านเจ้าภาพจากหลายหลายจุดนะของกรุงเทพมหานคร แล้วก็จากหลายๆที่ของจังหวัดต่างๆที่ได้ทราบเรื่องของการทำบุญตักบาตรในมหาวิทยาลัย ก็ตรงนี้นะ ตรงนี้พระสงฆ์ได้รับอาหารบิณฑบาตจากหลายๆจุดอย่างที่ได้กล่าวแล้ว ซึ่งที่ตรงนี้ วันนี้คณะท่านเจ้าภาพมาเดินทางมาจากหลายที่ ที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา จากสระบุรี จากกรุงเทพมหานคร
จะได้ไม่ติดกัน
จะนำอาหารมาเองด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็นำปัจจัยมาร่วมบริจาคกับทางโรงครัวของมหาวิทยาลัย แล้วก็บางท่านก็กำหนดวัน กำหนดวัน <coughs> ต่างๆ ก็บางท่านก็เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่เห็นก็คือคุณตูนเดินทางมาจากอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็ทุกวันอาทิตย์ถ้ามีเวลาก็จะเดินทางมาทำบุญกันพอสมควร พระสงฆ์ทั้งพระสงฆ์ไทยและก็พระสงฆ์นานาชาติ ท่านก็จะมารับอาหารบิณฑบาต แล้วก็อย่างภาพที่บรรดาท่านสาธุชนได้เห็น ท่านใดที่ประสงค์ต้องการจะถวายการอุปถัมภ์แก่พระเจ้าพระสงฆ์ในมหาวิทยาลัย ซึ่งมีทั้งพระผู้บริหาร พระคณาจารย์ พระเจ้าหน้าที่ และก็พระนิสิตของมหาวิทยาลัยก็มาร่วมทำบุญตักบาตร